ครับ สวัสดีครับ ผมนายธนศักดิ์มากมีนะครับ วันนี้ จะมานำเสนอคลิปสรุปองค์ความรู้การฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการ นะครับสำหรับ ผมครับนายธนศักดิ์มากมีนะครับ ครูวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมานะครับ ประจำสาขา ช่างกลเกษตร นะครับ ครับ ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ การพัฒนาสมรรถนะครูอาชีวะครั้งนี้นะครับ โดยผมฝึกประสบการณ์วิชาชีพ นะครับ ร่วมกับสถานประกอบการครับระหว่างวันที่ 10 ถึง 26 มีนาคม 2568 นะครับ ณ บริษัทสยามยนต์แทรกเตอร์สระบุรี จำกัดนะครับ สาขาลำพญากลาง นะครับ ในการฝึกประสบการณ์ครั้งนี้ครับ สมรรถนะที่ได้จากการฝึกประสบการณ์ด้านความรู้และทักษะนะครับ การเรียนรู้การบริหารงานในองค์กรนะครับ การเรียนรู้ ส่วนต่างๆขององค์กรนะครับ เพื่อนำมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน นะครับ อย่างเช่นครับการเรียนรู้ฝ่ายอะไหล่นะครับ การจัดอะไหล่ ให้เป็นระเบียบครับ เป็นส่วนไหนสามารถนำ หากต้องการนำมาบริการสามารถรู้ได้เลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนนำมาบริการอย่างไรนะครับ ส่วนของ แผนกซ่อมบำรุงนะครับ ซ่อมบำรุง ก็ การจัดพื้นที่สะอาดเรียบร้อยนะครับ ดูการจัดพื้นที่นะครับ ให้เหมาะสมกับการปฏิบัติงาน นะครับ ส่วนที่3นะครับ ส่วนของบริหารนะครับ การบริหาร ในองค์กรเรียนรู้จากหัวหน้างานนะครับ เรียนรู้จากผู้บริหารนะครับ การ เลือกใช้งานนะครับ ด้านต่างๆนะครับ การจ่ายงานนะครับ ต่อไปนะครับเป็นทักษะที่ได้จาก ช่างนะครับ ช่างซ่อมบำรุงนะครับ โดย หัวหน้า สถานประกอบการนะครับ ได้ให้ผมนะครับ ไปฝึกประสบการณ์ด้านการซ่อมบำรุงแทรกเตอร์กับช่างโดยตรงนะครับ ประกบคู่ นะครับ ได้มีโอกาสได้ซ่อมนะครับ ตัวนี้เป็นการซ่อม ที่บริษัทนะครับ แต่จะมีการซ่อมอีกแบบหนึ่งครับที่ออกบริการตามหน้างานนะครับ ผมได้เรียนรู้ทักษะต่างๆนะครับ จากช่างนะครับผู้ชำนาญการ นะครับ ได้ออกบริการชาวไร่นะครับ ตามฟาร์มโคนมต่างๆนะครับ ซ่อม ชิ้นส่วนที่สึกหรอหรือชิ้นส่วนตามระยะที่เปลี่ยนนะครับ อย่างเช่น เป็น ของเหลวนะครับที่ต้องเปลี่ยนตามระยะน้ำมันเครื่องนะครับ หรือไม่อุปกรณ์บางอย่างที่ชำรุดเสียหายตามลักษณะการใช้งาน อย่างเช่น ซีลเพลาล้ออย่างนี้ครับเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการ ออกบริการตามหมู่บ้านนะครับ ลักษณะจะเป็นการนัดรวมชาวไร่นะครับที่มีรถเพื่อนำรถมาซ่อมบำรุงนะครับ ตามลักษณะ ของ รถของแต่ละคันนะครับ นอกจากซ่อมรถแทรกเตอร์แล้วครับ ยังมีโอกาสได้ซ่อมรถเกี่ยวข้าวนะครับ ในการซ่อมรถเกี่ยวข้าวนี้นะครับ เราจะดูแลคล้ายกับรถแทรกเตอร์นะครับ แต่ว่ามันจะมีอุปกรณ์บางอย่างที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นสายพาน นะครับ ที่รถเกี่ยวข้าวค่อนข้างจะมีเยอะกว่ารถแทรกเตอร์นะครับ แต่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะการใช้งาน การ ดูแลเรื่องกรองอากาศนะครับ ดูแลเรื่องกรองอากาศ เช็คกรองอากาศนะครับ แล้วก็ test ระบบนะครับ test ระบบในการสตาร์ทเครื่องเดินหน้าถอยหลัง ดูคันโยกต่างๆนะครับ ว่ารถทำงานปกติไหม นะครับ ในการฝึกประสบการณ์ครั้งนี้ครับ ผมได้ รับการนิเทศจาก ว่าที่ร้อยตรีทวีธนวิริยะครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมาครับ ท่านได้ มานิเทศในการฝึกครั้งนี้ นะครับ ครับสำหรับผมขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ